ชายเหรอ
น้องชาย
ลุงคมลุงคมกวาดถนน
อ่ามามา
เปิดเส้นทางสู่สวรรค์เนาะเราก็อนุโมทนาบุญขอให้ท่านกล่าวอะไรสักนิดนึง
อันนี้ตะคมเนี่ยหลายคนเขาเห็นว่าผมเรียกว่าน้องก็นึกว่าผมไม่ใช่น้องผมนะน้องทวดผม
ฝีมือหน่อย
อ๋อเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บให้
เนี่ยเอามาตอนรวมกันนี่แหละเอาทุกคน
ครับก่อนอื่นผมก็ต้องกราบ นมัสการหลวงตาก่อน ผมคิด มาจากบ้านเลยครับว่า ตามถนนหนทางผมมองเห็นหลวงตาเดินช่วงแม่สายห้วยไกล มองเห็นหินลูกรังเป็นก้อนเป็นก้อนเห็นท่านเดิน ไม่ค่อยสะดวก
อืม
พอใกล้จะถึงแม่จันผมก็กลับบ้านไปทำภารกิจให้เสร็จคนมา ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ยี่สิบหก แล้วก็มา วันที่วันที่เก้า เมษาผมก็ มาอีกทีหนึ่งถึงแค่ทุกวันนี้ครับ มาถึงผมก็ดูถนนก่อน เพราะว่านึกตั้งแต่ตรงห้วยไค้ห้วยสายแล้วมันมีหินลูกรังเห็นหลวงตาท่าน เดินไม่ค่อยสะดวก แล้วผมก็มาซื้อไม้กวาดก็กวาดเริ่มกวาดตั้งแต่ตอนนั้นมา ครับ และผมคิดอีกทางหนึ่ง ผมทำทางให้หลวงตาท่าน จาริกธุดงค์สะดวก ก็จะเป็นหนทางสู่สวรรค์ของผมเนี่ยสะดวกเพราะพวกเราเกิดมาต้องตาย เมื่อตายแล้วเราต้องมีทางขึ้นสวรรค์ผมคิดแค่นั้นเองครับ
สาธุ
ฟังฟังแบบพูดหน่อยตำรวจไม่ใจหน่อย
อ่าดับวุฒดับวุฒหน่อยดับวุฒ
อันนี้ลาจบแล้วยังยังจ้างคนเข้าเวรต่อยังไง
ผมก็รู้สึกตื้นตันใจนะครับ ที่มาได้รับใช้หลวงตา คือผม ได้เดินรับใช้หลวงตาที่พะเยากับที่จังหวัดแพร่ครั้งนะครับ ผมก็อธิษฐานตลอดถ้าผมจะนอนกลางคืนผมก็อธิษฐานสวดมนต์ว่า ขอให้ผมมีบุญบารมีได้ ตามกับตามมารับใช้หลวงตาอีกนะครับ ผมที่ผม มาเจอหลวงตาที่ กุชินาราเนี่ยผม ตอนแรกผมคิดว่าผมคงไม่เจอหลวงตาแล้วผมมาเจอ ผมก็ดีใจครับเจอคณะหลวงตาที่กุชินาราตอนนี้ผมมาจาก สกลนครนะครับ
ได้ครับ
ผมก็ ดีใจที่เจอกับพวกพี่ๆทุกคนนะครับ พี่ทุกคนก็ ดีกับผมนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ผมจะมารับใช้หลวงตาอีกครับ
อ่า น้าทนายทนาย ที่พูดหมดแล้วนั่นแหละที่พูดแล้ว ไม่ไม่ใช่ต้องออกจากปากตัวเอง
หมดแล้วครับ
เราไม่กินไหนละ ไม่กินที่พูดเก่งๆที่ไหนละ
เดี๋ยวพี่จันอีกคนหนึ่งนะ ตอนขึ้นเหนือไม่ใช่จะเล่าให้ฟัง ช่วงนั้น พวกเราจะน้อยน้อยคนนะพี่จันจะจะกับคุณเอกจะช่วยกันประสานงานตรงนั้นนะครับพี่จันเลยตะโกนบอกญาติโยมท่านบอกว่าจะจับพระหลวงตานะครับจะจับพระหลวงตา พอไปถึงบอกอย่าจับอย่าจับ พอที่ทีนี้พอไปเห็นโยมที่ไม่ถือน้ำใช่ไหมพนมมืออย่างเดียวบอกจับจับจับคนก็คว้าขาเลย
แล้วว่า
ผมก็ไปไม่เป็นเอายังไงจะให้จับหรือไม่ให้จับก็ได้อย่าจับอย่าจับ พอคนไม่จับน้ำก็เอาจับจับจับเนี่ยโค้งมาแล้วคนข้างหลังก็คว้าขาแล้ว
จะจับเท้าบ้างจะจับน้ำบ้างงง
จับที่จับพระจันทร์ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มัน มันเยอะเกินคนอ่ะแล้วผมก็ แต่เอกก็อยู่นู่น
แล้วไอ้เรื่องการจับเท้าเนี่ยผู้ชายจับปั๊บนะผู้หญิงน้ำต่อไปจะจับท่านทันทีเลยตลอดที่เจอมา ไม่ทำเลย
แล้วก็ถึง เห็นบรรยากาศพี่กายด้วยครับขออนุญาตเรียกพี่กายไม่อยากท่านอายุแบบอายุมากอายุแก่นะ เรียกพี่กายแล้วกันนะครับ พี่กายหลังจากที่รับโทรโข่งนะครับผมเป็นคนมอบโทรโข่งหน้าที่เป็นผู้ต่อไปท่านก็จะเสียงเพราะนะครับเสียงเพราะนะชาติหน้าก็จะเป็นคนเสียงดีเสียงเพราะพูดวาจาศักดิ์สิทธิ์เพราะท่านได้ประกาศบอกบุญได้ทำแนะนำการทำกุศลของคุณแม่นะผมคิดอย่างนั้นนะ
จะไปเจอ
แล้วมีวันหนึ่งผมก็เห็นบรรยากาศของพี่กายพี่กาย
จังหวัดที่เขาติดโควิดนะ
บอกว่าอะไรนะ
จังหวัดที่เขากักสี่ทุ่มนะ
บอกเออ ทุกท่านนะครับไม่ต้องกราบหลวงตานะครับท่านเดินทางมาถึงแล้วไม่ต้องกราบเพราะว่าหัวท่านจะชนบาตรจะเป็นอาบัติท่านจะกราบก็กราบตรงนี้ได้เลยนะครับในขณะที่พี่กายยืนแล้วโยมก็กราบนะครับ กราบพร้อมกันทุกคนกราบตรงนี้ได้เลยกราบพร้อมกันแล้วก็กราบตรงนั้นผมก็เห็นว่ากันที่ขุนจัง
กราบกราบอาจารย์กายซะแล้ว
อาจารย์กาย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่เห็นเหตุการณ์ระหว่างทางเลย
เออผมไม่เห็นแล้วผมเห็นขำตายเลย
ก็ เอาแค่นี้นะครับเนาะ มีอะไรกับลูกกับหลานไหมครับ
มีมีมีของหายด้วยนะครับของหายด้วยต้องจำต้องบอกกันว่าโทรโข่งหายไปประมาณสามตัว เข่งเข่งหายไปทั้งหมดห้าหกใบหายหมดเลย รถเข็นคันหนึ่งหายไปไม่ต้องบอกก่อนว่ามีหลายคนเขาถวายมาเนาะ ถังน้ำแข็งใบหนึ่ง ถังน้ำแข็งหนึ่งรถเข็นหนึ่งเข่งหก แล้วก็โทรโข่งเหลือตัวเดียวสรุปนอกนั้นหายเกลี้ยงเลย
การเดินธุดงค์ การเดินธุดงค์ของหลวงตาครั้งนี้ หลวงตาถือว่าสมความประสงค์ที่หลวงตาตั้งใจไว้ ก็เป็นบุญเป็นกุศล ที่มันเกิดขึ้น คิดว่าเป็นบุญบารมีเรามาสร้างบารมีที่ว่าเกิดขึ้นแน่นอน สิ่งไหน บ้างที่หลวงตาได้ ถ้าคิดว่าเป็นตัวตน เป็นวัตถุเข้าของเงินทองหลวงตาไม่ได้ สิ่งที่หลวงตาได้ก็คือ ไม่มีตัวตน คือสิ่งที่เราจิตเขาไม่ได้ มีอะไรบ้างก็คือบารมีสิบอย่างนั่นแหละที่มันเกิดขึ้น คือทานบารมีศีลบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมี
สาธุ
สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีสิบประการนี้เกิดขึ้นแน่นอนหลวงตาคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ บุญกุศลที่มันเกิดขึ้นแล้ว
สาธุ
มันเป็นลักษณะนี้แล้วหลวงตาก็รู้รู้แล้วว่ามันเป็นบุญเป็นกุศล สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วบุญกุศลเกิดขึ้นแล้วหลวงตาก็จะขออธิษฐานสังฆทานจะรักษาไว้ ให้ตลอดชีวิต จะไม่ให้มาอีกอย่างนี้
สาธุ
คือว่าสิ่งที่ไม่มีตัวตนที่เราจิตยกไม่ได้ ถ้าคนบางคนคิดอยากจะถามว่าไปธุดงค์ได้อะไร หลวงตาก็ตอบว่าถ้าเป็นวัตถุของเงินทองหลวงตาไม่ได้ คือเอามาอย่างนี้ไม่หลายอย่างนี้หลวงตาก็ถ้าจัดเป็น ทำบุญสังฆทานเนาะก็จะหมดวันเดียวหลวงตาใช้เครื่อง ไม่เหลืออะไรสักอย่างในนี้แม้แต่ ลูก ปั้นหลวงปู่หลวงปู่มั่นหลวงตาก็จะไม่เอาไว้ เพราะเอาไว้ในที่นี้เวลาหลวงตาจะไม่ธุดงค์ก็จะไม่มีใครดูแลรักษาแม้แต่ภาพใหญ่ๆนั้นก็เหมือนกันหลวงตาก็จะไม่เก็บไว้ในที่นี้ ถ้าใครอยากได้ถ้าหลวงตาใช้คนนั้นคนนี้หลวงตาคิดว่า ก็จะเป็นการลำเอียง หลวงตาก็จะจับสลากเอา
ฮ่าฮ่า สาธุฮ่า
ถ้าคนไหนมีบุญวาสนาบารมีก็จะได้ของสิ่งเหล่านี้ไปสักการะบูชากราบไหว้
ฮ่า
เอาไปแล้วไม่ใช่ว่าเป็นการปืนกันระเบิดนะ อย่าคิดว่าไป เอาไปตั้งไว้ที่บ้านแล้วก็จะซื้อเลขซื้อหวยถูกไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือเวลาเราไปสักการะบูชา คือระลึกถึงคุณของท่าน คุณของท่านก็คือคำสอนของท่านท่านสอนให้เราทำความดีเหมือนอย่างหลวงตาสอนทุกวันนี่แหละ เริ่มจากการทำความดีให้แก่ตนเอง การทำความดีก็คำสอนของหลวงตาก็คือทานศีลภาวนา ถ้าทุกคนมีธรรมะสามข้อฝังไว้ในจิตในใจแล้วก็จะไม่เดือดร้อนแก่ตนเองและก็คนอื่นด้วยจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีภาพของหลวงตาอยู่ใน ที่กราบไหว้ ก็จะทำดีก็ระลึกถึงจะทำชั่วก็ระลึกถึงคำสั่งสอนอันนี้ หลวงตาขอฝากไว้ถ้าหลวงตาสอนอย่างไร ละความชั่วทำความดี เวลากินอาหารก็เหมือนกันหลวงตาเคยบอกว่าอาหารมีโรงทานไหม เราเคยก็ตอบว่ามีหลวงตามีมากก็แบ่งกันกินมีน้อยก็แบ่งกันกินที่กินแล้วตัวเองกินอิ่มแล้วก็นึกถึงก็นึกถึงคนที่หิวบ้างนะหลวงตาเคยบอกอย่างนี้
ครับใช่ใช่
แต่บางคนคิดว่าความโลภก็มีคนที่อยู่เบื้องหลังอยู่ก็มี เคยเห็นไปปฏิบัติธรรมงานปฏิบัติธรรมหลายคนหลายท่านแม่ขาวหลายคน หลายท่านเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อย เอากระมัง หรือขันก็แล้วแต่ไปตักอาหารเต็ม ทีนี้คนอยู่เบื้องหลังที่เดินตามหลังเสียแต่หม้อเปล่ามีแต่น้ำ มะละกอก็หมด แต่ไปมาได้ต้มมาม่ากินกิน ก็น่าสงสารและนึกถึงคนที่หิวว่าเอาไปแล้วกิน ไม่หมดก็เผื่อลูกเผื่อหลานบ้างก็ดีเป็นขนมนมเนยลักษณะนี้อันนี้หลวงตาถึงได้บอกย้ำให้เดินตามหลังตาเดินตามหลังหลวงตาอาหารมีกินไหม มีอะไรก็แบ่งกันกินไม่ใช่ลูกหนึ่งก็แบ่งกันกินไอ้ลูกหนึ่งก็แบ่งกันกินเรามา มาด้วยความศรัทธาไม่ได้ไม่ได้จ้างมา มาด้วยใจมีอะไรก็กินกันแบ่งกันกินคนเล็กคนน้อย คือหลวงตาเคยไปธุดงค์กับอาจารย์จรัญท่านบอกว่าไข่ลูกเดียวพระสิบสี่ลูกสิบห้าลูกตัดเป็นเล็กน้อย แต่บางคนได้มาแล้วได้ไข่ญาติโยมใส่บาตรได้นะเอาข้าวท่านสอนให้ฟังนะอาจารย์จรัญเอาข้าวห่อไข่ลูกไข่ ท่านเห็นแปลกๆท่านเลยถามว่ามีอะไรอยู่ในปั้นข้าว ท่านมองพูดภาษาอีสานนอกที่ยังอยู่ในปั้นข้าวนี้ที่ใหญ่เลย ยกเลยคนละ เออเออเออ พูดไปจริงแล้วทีนี้ได้เอามาดูว่ามีไข่ก็เลยเอามาตัดเป็นชิ้นๆแบ่งกันเล็กน้อย มีครั้งหนึ่งถ้าเอามาต้มใส่ข้าวเอามาแบ่งกันกิน ท่านสอน ก็เลยว่าเออคนที่ชั่ว ก็เป็นครูไปคนหลายๆคนไปคนหลายๆท่าน เป็นครูทั้งสองอย่าง คนดีก็เป็นครูคนชั่วก็เป็นครู คนที่มันชั่วทำที่สิ่งที่มันไม่ดีเราเห็นแล้วเราก็อย่าไปทำตาม คนที่มันดีเราเห็นแล้วเราก็มาเป็นครูเราก็ทำตามอันนี้เป็นครูทั้งสองอย่างไม่ใช่ว่าคนชั่วไม่เป็นครูมันก็เป็นครูทั้งสองอย่างนั้นชั่วเราก็รู้แล้วเราก็จะไปทำตามอันนี้ไปกับคนมาก เห็นเวลามาตักอาหารตักตัก ข้าวตักแกงก็แล้วแต่มันหกมัน ล้น ที่ เรียรายตาม เห็นนะที่สามม่วงเราก็จะว่าเออ เราอยู่เบื้องหลังเราเห็นแล้วว่าแต่ตอนนี้ไม่สำรวจเราก็จะไปว่าเขา ให้ดูเราเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูคนอื่นแค่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นพระเจ้าเขาฝากไว้นะอันนี้ ฝากไว้เป็นญาติของโยมทุกคน
ครับ
ว่าไปหลายๆคนนะรักษาตัวเองเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูคนอื่นแค่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเห็นคนที่มันไม่ดีเราก็จะไปว่าเขา เราทำแทนเขาไม่ได้เขามาทำเหมือนเราก็ไม่ได้ให้เรานึกอย่างนี้ มันก็เป็นครู เห็นแล้วถ้าเขาทำไม่ดีเราก็อย่าไปทำตาม เออให้เรานึกถึงว่า เขาทำไม่ดีแล้วให้เขามาทำเหมือนเราเขาก็ทำไม่ได้ เพราะสติปัญญาแต่ละคนมันไม่เหมือนกันภูมิปัญญาแต่ละคนไม่เหมือนกัน ท่านก็ยังเปรียบพระพุทธเจ้านั้นเปรียบอุปมาเหมือนดอกบัวสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่ง คือคติปัญญาคือผู้มีปัญญาเฉียบแหลมเมื่อฟังคำสั่งสอนก็รู้เข้าใจได้อย่างลึกซึ้งทันที เปรียบเหมือนดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำแล้วพอได้รับแสงพระอาทิตย์ก็ยัง ยามเช้าก็บานทันทีแต่ก่อนยังมีดอกบัวอยู่ที่ตาเคยสอนแล้วก็ชี้ให้ดูอยู่ เช้าตื่นขึ้นมายังไม่มีแสงแดดมันก็ไม่บานดอกบัวนะตกแสงแดดปั๊บมันจะบาน งามจ้าเลย อุคติปัญญา อันนี้คือผู้มีปัญญาเฉียบแหลมเมื่อฟังคำสั่งสอนก็รู้ได้อย่างลึกซึ้งทันทีเปรียบเหมือนดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำแล้วพอได้รับแสงพระอาทิตย์ยามเช้าก็บานทันที ประเภทที่สองวิปจิตัญญูคือผู้มีปัญญาปานกลางต้องอธิบายขยายความจึงจะสามารถเข้าใจคำสั่งสอนได้ เปรียบเหมือนดอกบัวที่อยู่เสมอน้ำพร้อมที่จะบานในวันรุ่งขึ้น อันนี้คนที่สอง ประเภทที่สามเนยยะคือผู้ต้องได้รับการพร่ำสอนซ้ำแล้วซ้ำอีกจึงจะเข้าใจคำสั่งสอนได้ เปรียบเหมือนดอกบัวที่อยู่ใต้ผิวน้ำแต่จะโผล่ขึ้นมาบานในวันต่อไป ประเภทที่สี่ปทัปปรมะคือผู้ที่โง่เขลาแม้จะพร่ำสอนและพยายามพร่ำบ่มอย่างไรก็ไม่อาจเข้าใจคำสั่งสอนได้ เปรียบเหมือนดอกบัวที่เพิ่งจะงอกอยู่ติดโคลนตมอาจจะมีเต่าหรือปลากินเป็นอาหารก็มีโอกาสที่จะโผล่ขึ้นมาบานเหนือน้ำ ฉะนั้นแล้วให้รู้ ว่าคน มันไม่เหมือนกันแต่ละคนมีคนสูงคนต่ำคนดำคนขาวคนสวยคนงามคนที่หนึ่ง อันนี้ อุปมาเหมือนหลวงตาไทยพูดเจ้าถูกเข้าระเบียบเนาะ ก็คว้าเตียงไปนอนอยู่ในบริเวณของท่าน ก็ไม่รู้จักคน ตอนกลางคืนมาไปดูก็คว้าเตียงไปนอนอยู่ที่สถานที่ของท่านนอนอยู่อย่างนี้ ไปตรวจดูไปดูข้างบนข้างหัวเนาะไม่เท่ากันก็ดึงขึ้นมา อยู่ในเสมอข้างไว้ไปดูข้างล่างในเท้าเท้าเสมอกันดึงลงไป ลากไปลากมาทั้งคืนไม่ได้หลับได้นอนเก้าคืน ระเบิด ก็ไม่รู้จักคน คือพระพุทธเจ้าท่านรู้แล้วท่านก็ปล่อยคนที่สอนไม่ได้ท่านก็ปล่อยไป มันมีทั้งดีทั้งชั่วปะปนกันอยู่มีบุญแล้วก็มีบาปมีร้อนแล้วก็มีหนาว มีฝนแล้วก็มีแดดมันมีผสมกันอยู่อย่างนั้นปะปนกันอยู่อย่างนั้นคนก็เหมือนกันมันมีคนดีคนชั่วคนสูงคนต่ำคนดำคนขาว อย่าไปว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีดูตัวเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลวงตาของฝากไว้ดูคนอื่นแค่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เอาแค่นี้นะ
ครับสาธุ
ถ้าพูดธรรมะไปทั้งคืนไม่จบ
<laughs>
ไม่แจกกันครับ นี่เลยเดี๋ยวเราจะ
อ้าวก็แบ่งเขาเลยทั้งนั้น
เราวิ่งกันเลยกันเลย
มา
เอาไม่เอาก็แล้วแต่
พี่น้อยไม่เอาพี่น้อยฉลาด
ไอ้คนที่รออยู่ก็หลายหลายวันก็มี
เอากรรไกรในรถมีไหมกรรไกร
โยม นะ โยม
มีกรรไกรอันที่ตัดเอาอยู่นะ
โยม นายก็ นายไม่อยู่นะ
คุณนายไม่อยู่ นะ
ไป
อยู่อยู่อยู่ครับฟังเสียงดังใจพูดหยอกท่านอยู่ข้างหลังท่านอยู่ทางท้ายๆโน้น
ไป เออก็ไม่เห็นหน้าเลย
เออโน่นอยู่ข้างหลัง
เอามาใกล้ๆกัน
ไปดูกรรไกรนั่นตัดได้จะรถได้ไหมล่ะ ตัดจีวร
ได้ยินไหมลูกตาพูด
ได้ยินครับ
อ่า
จะพูดดังชัดเจนได้ยินครับ
พูดชัดเจนเนาะ
ครับ
แล้วนี้แบ่งกันเลย ไม่เสียอะไรไป
ตอนนี้มีอังสะกับจีวรใช่ไหม
ตรงนี้ไม่ต้องเกี่ยว ตรงนี้ไม่ต้องเกี่ยว
เอา ยกให้คนจัดผ้าข้างหลังเป็นคนจัดการเรื่องผู้หญิง
อ่ะแม่ขาวจัดการเลยให้แม่ขาวจัดการไปอ่ะ
ขาวจัดการเลย
พี่ผู้ชายอ่ะพี่ผู้ชายมาถอยตรงนี้เลยตกไปสว่างสว่างไป
เอาพี่แหม่มอ่ะพี่แหม่มใส่ชุดขาวเลยแม่ขาวไปจัดการกันสองคน ก็ จะหลวงตาบุญชื่นท่านเมตตานะฮะสละจีวร แล้วก็อังสะนะฮะที่ท่านใส่เดินธุดงค์นะฮะ จนสีซีดขาวแล้วก็ขาดนะฮะ ท่านก็ให้ ลูกศิษย์ลูกหา ตัด
ตัดแบบตัดแบบเก่าอะพี่ พี่ พี่
ไม่ไม่ไม่นี่นี่หลวงปู่เขาบอกว่าทั้งหมดมีกี่คนได้ยินไหมพี่นาย ฟังก่อนหลวงปู่ว่ามีกี่คนให้นับตามคนที่นี่ ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามคน
ลองนับยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามไม่ต้องนับเราก็ตัดไป
หนึ่ง สอง สามสี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด เก้า สิบสิบเอ็ด
ตัดสี่ส่วนเลย
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมพี่
ที่บางคน
นับเลยนับเลย
อ่ะ
ไม่ไม่ยืนตามหมายเลขตัวเองยืนตามหมายเลขตัวเองไง
นับไป
ยืนตามหมายเลขตัวเองแม่
หารสี่ก่อน
สองสอง
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเอาพอกันเอาเอาไหมเอาไหม
เอาหนึ่ง
สอง
สาม
ทับสี่
สี่ห้า
หกเจ็ด แปด
เก้า
สิบเอ็ด สิบเอ็ด สองสาม สี่ สิบห้า สิบหก
เจ็ด
แปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
สี่ส่วนก่อน
ยี่สิบเอ็ดแม่นาง ยี่สิบสองสองยา เอาเข้าไป
สองเหรอ ไปหาสี่คนนี้เราไปตัดสี่สี่ส่วนมาก่อนไปครับใกล้ตัดไปสี่ส่วนเลยเอาให้ผู้หญิงตัดไปเลย
ตัดเลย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 
หาสี่
เอาลงไป
ยิ่งตัดกันเลยคนละอย่าง
ตัดเลยตัดเลย
ตัดตัด
ทับแล้วก็ตัดเลยถ้าทับแล้วก็
สี่ส่วนผู้ชายเป็นคนตัดสี่ส่วน
ยาวกี่ส่วน
อ่าพี่ดินเข้าไปด้วยช่วยอ่าตะวิตัดเลยตะวิอ่ะช่วยตัด เตวิช่วยตัดหน่อย
แบ่งกัน
ไม่ยอมแบ่ง
ตัดแบบไหนน้อย
ทางนะ
ก็ตัดเป็นสี่ส่วนไงเมื่อกี้เขาบอกแล้ว อ่ะหลบไปหน่อยจ้ะมันสวย
สี่แผ่นสี่ชิ้น
สี่ชิ้นไม่แบ่ง
โทษนะจ๊ะ
อันเล็กเข้าไหมเล็กอ่ะ ก็จับพับไปแล้วก็ถูกแล้วก็แหกทีละมุมไปปล่อยทำไมล่ะ
เบรกด้วยนะมือพี่น้อยนะ มือพี่น้อยไม่เอานะคะ เบรกปุ๊บพี่น้อยเสียวเลย ไปโดนไง เพื่อนตัดแงบ รู้เราอ่ะ ดีไม่เป็นนะ
ดูอันเล็กอ่ะ อันเล็กอ่ะวิไอ้กรรไกรอันเล็กก็มีลองตัดดูดิพับแล้วก็ตัด
แล้วก็หลวงตาบุญชื่นท่านก็เมตตานะฮะสละจีวรแล้วก็อังสะนะครับ
เดี๋ยวจะเอาไปดูอะไร
ให้ ลูกศิษย์เนี่ยตัดแบ่งกันนะฮะนี่กำลังตัดอยู่
จริงๆไม่น่าไหล
ผมคงหยุดไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับ